ก่อนที่เราจะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามาฟังคำเตือนจากเฮียกันก่อนแล้วกันนะนะคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
กับยอดหลักหินสิทธิ์พนมทองนะครับหรือว่าสิทธิ์จ่าอุ้มคู่นี้ต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับไฟแดงหนึ่งร้อยสิบสองน้ำเงินหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับ
ครับสำหรับฝ่ายแดงนะครับเรนเจอร์ก็มีคุณจูนสตูลนะครับ คุณจูนสตูลนะครับนักธุรกิจสร้างบ้านในอำเภอเมืองสตูลนะครับให้เกียรติมาถอดสายมงคลให้กับเรนเจอร์ในวันนี้นะครับ
ครับนี่ส่วนฝ่ายน้ำเงิน เจ้ายอดหลักหินสิทธิ์จ่าอุ้มนี่ครับตัวแทนทีมงานของจ่าอุ้มมารับ จาก ปะคุ้งลงน้ำแข็งด้วยนะครับมาถอดมงคลให้กับฝ่ายน้ำเงินครับเจ้ายอดหลักหิน อ่ะดูประวัติทั้งคู่เลยครับโอ้
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับจีรศิลป์ศิระรัศกุลนะครับให้คะแนนสามท่านสายยันเรือนเรืองชนินเทพสุพรรณและศาสตราสุภาใสครับ
อืมนี่ เรียกว่าทั้งคู่แหละครับมีรางวัลอัดฉีดก่อนชกจากผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายเลยครับฝ่ายแดงไฟเตอร์มวยไทยก็ในหัวมิตรนครล่ะครับแล้วก็มีคุณจูนสตูลด้วยครับคุณจูนสตูลสนับสนุน เจ้าเรนเจอร์วันนี้ขอให้โชว์ฟอร์มสวยๆโชว์ฟอร์มดีๆส่วนฝ่ายน้ำเงินเช่นกันครับยอดหลักหินนี่ปะคุ้งปะคุ้งลงน้ำแข็งกับจ่าอุ้ม สองลูกพี่ใหญ่เลยครับ คว้าชัยมานี่รางวัลพิเศษเพียบเพียบด้วยกันทั้งคู่ ดูประวัติของทั้งคู่ก่อนครับไฟแดงเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยนะครับนายวุฒิเดชฐานทองดียี่สิบเอ็ดปีครับจากสกลนครหัวหน้าคณะ ก็คือหัวหน้าคณะผู้จัดการนะครับพี่ครับปออินเตอร์ครับแล้วก็มีในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจักรยานมวยไทยยิมนักชกในดวงใจครับแหมยอดมวยชื่อดังเลยครับพี่ร้องพี่ร้องซ้ายอันตพานวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสี่สิบสามครั้งชนะยี่สิบเจ็ดแพ้สิบห้าแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับยอดหลักหินสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับนายธวัชชัยใบสูงเนินสิบเก้าปีจากสุรินทร์หัวหน้าคณะผู้จัดการก็จะอุ้มจะอุ้มจบป้าแล้วก็มีปะคุ้งครับปะคุ้งลงน้ำแข็งให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ครับมีพี่มาลัยทองศักดิ์เทวันควบคุมคุณภาพอยู่นะครับนักชกในดวงใจก็เจ้ายอดมวยสองแบบครับกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่เจ็ดสิบห้าครั้งชนะห้าสิบแพ้ยี่สิบแล้วก็เสมอห้าครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับ หนักแรงเลยนะครับยอดหลักหินนี่ขยับเข้าหารูปร่างเตี้ยสั้นนะครับเสียเปรียบ ต้องปะทะต้องลงทุนนะครับค่อยๆขยับเข้าไปขวากับซ้ายนะครับมาดูซ้ายของเรนเจอร์รูปร่างได้สูงได้ลอยแล้วก็หนักแรงนะครับแต่ซ้ายต่อยซ้ายก็แรงเหมือนกันนะครับเรนเจอร์
คู่นี้นี่มีสิทธิ์สูงเลยครับ มีสิทธิ์สูงเลยครับที่กรรมการด้านบนนี้จะได้สับมือนับแต่ไม่รู้ว่าจะนับใครนะครับ เรนเจอร์นี่อยู่กับพิคัพอินเตอร์ครับจักรยานมวยไทยส่วนหลักหินนี่อยู่เพชรเจริญวิทย์มาลัยทองครับอ่าตอนตอนแรกใช้ใช้ชื่อหลักหินเฉยๆครับแล้วก็เติมยอดไปเราก็นึกว่าไปอยู่กับจ่าเจตแล้วครับ เพราะว่ามวยจ่าเจตนี่ต้องมียอดนำหน้าครับใครหนักกว่ากันครับคู่นี้อย่ากระพริบตามีการต่อน้ำหนักเพื่อความเหมาะสมหนึ่งปอนด์นะครับแดงต่อให้ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยสิบสามครับ ขวากับซ้ายขวากับซ้ายใครเปียงปังเปียงปังนี่กิ้งเลยนะครับ
อืม ครับโอ้โหที่สำคัญคุณออสมหามวยเก่งของภาคอีสานเจอกันด้วยนะครับฝ่ายแดงสกลนครฝ่ายน้ำเงินสุรินทร์นี่ครับช่วงยกแรกโอ้ยโอ้ดูครับดูดูดูนี่ครับเพิ่งยกแรกนะครับหมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ นี่ครับแล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระจะบัตเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายนะครับเหล่านี้ขอบคุณ จี เอส วี มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับออกมาเดินขยับเข้าหาเลยนะครับเรนเจอร์อาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับยอดหลักหินชกในเกมตั้งรับบ้างนะครับโอ้โหดูนะครับทางซ้ายทางขวานี่ออกแล้วโอ้ยเอาละครับแข้งขวามาเม็ดนี้นี่โอ้โหจะแจ้งรุนแรงเต็มชายโครงจริงๆเลยครับยอดหลักหินนี่โอ้โหชกเกมตั้งรับแต่ออกแม่นครับ
อ้าวอ้าวมีสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันแหละครับมีสะดุ้งให้เห็นทั้งคู่เลยครับอยู่ที่ว่าใครใครจะโดนเต็มเต็มครับ กรรมการจิรศิลป์นี่จ้องเลยนะครับมีสิทธิ์ที่จะนับอ่าคู่นี้ใครอยู่ใครไปครับ เตะหนักต่อยแรงทั้งคู่ครับ
วัดดวงแล้วครับวัดดวงแล้วครับตอนนี้ นี่ครับแหมประเภทโป่งปางปิดบัญชีด้วยกันทั้งคู่มาขยับนี่ครับมาเช็คช่วงล่างไปก่อนยอดหลักหิน โอ้ปกติชื่อหลักหินก็หนักแรงแล้วครับโอ้จะอุ้มมาเติมยอดเข้าไปนี่มันยิ่งหนักยิ่งแรงเข้าไปใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวดูเรนเจอร์ โอ้โอ้ยโอ้ยมาโอ้โหไม่ดีแล้วครับ โอ้โหดูครับอ่ะไม่เป็นไรครับเสียหลักเสียหลักเสียหลักขึ้นมาว่ากันต่อเรนเจอร์เอาเอาคืนแล้วโมโหแล้วครับพี่อาลีเรนเจอร์
เอาละครับเรียกว่าโดนอะไรก็สะดุ้งไปหมดนะครับลงไปนี่กรรมการเรียกขึ้นมาต่อยต่อกรรมการนี่จ้องตาเขม็งเลยนะครับกรรมการโอ้ย เอานับสามนะครับ
อ่ะโดนนับก่อนนะครับกรรมการนับก่อนนะครับ กรรมการจิรศิลป์นับก่อนนะครับ อ่าสู้ต่อได้ครับเอาคืนได้ไม่ได้ครับโดนนับแปดไปแล้วนะครับมาแต่อาการมวยไม่ดีเลยครับกรรมการสับมือชกวิ่งเข้าหาเลยครับเรนเจอร์อ้าวหลุดโดนอีกแล้วครับเอาละครับอยู่มากรรมการยังให้โอกาสครับ
โอ้โอ้ยนี่ครับมาดูครับ มาบางทีแกใจร้อนแหละครับมานี่ครับโอ้โหมาทีมาเป็นชุดเลยครับมากรรมการ กรรมการมาบอกว่าให้ไปยืนที่มุมกลางครับมาเหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรครับอาจารย์จิรศิลป์ นี่ครับชี้ให้นักชกทั้งคู่ครับไปอยู่ที่มุมกลางแล้วครับ และ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงก็จะแจ้งให้ท่านผู้ชมรับทราบกันต่อไปนะครับก็เป็นอันว่า อาจารย์จิรศิลป์ก็พิจารณาแล้วครับว่าเรนเจอร์นะครับวันนี้ก็ ชกต่ำกว่ามาตรฐานไป